สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการทำเครื่องทำน้ำแข็งมินินะครับ เครื่องผลิตน้ำแข็งนั่นครับ ก็ตอนนี้ก็จะมี หม้อน้ำนะครับ เหมือนของแอร์เหมือนของรถนะครับรวงผึ้งครับ อาการไฟไม่เข้าครับ เดี๋ยวมาดูครับ ตัวนี้ก็ถอดน็อตด้านล่างออกให้หมดเลยนะครับ ยึดไว้นะครับ ยกเว้น น็อตกรอบข้างนะครับ ด้านข้างเครื่องครับ หมดเลยครับนี่ ตามรูน็อตครับถอดตะกออยู่นะครับ โอเคครับ เมื่อถอดแล้วก็จะได้แบบนี้ครับ ตัวนี้ ผมก็ไม่แน่ใจนะคิดว่าหน้าวงจรจะเสียไหมก็น่าจะเกิดความชื้นเข้านะครับทำให้วงจรเสียน้ำเข้าอะไรพูดง่ายๆดูคราบน้ำครับ ครับสวิตช์ก็มีนะครับคราบน้ำ เดี๋ยวเปิดครับ นี่ครับหัวน็อตเป็นสนิมหมดแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวไล่ดูครับตอนนี้ ก็ไม่เชิงว่าไฟไม่เข้านะครับไฟมันเข้าครับแต่มันกระพริบแบบนี้ครับผมก็อ่านไม่ออกครับ ภาษาอังกฤษยังจะไม่รอดนะไม่เจอภาษาจีน เครื่องมันไม่ทำงานด้วยไฟเข้าแต่เครื่องไม่ทำงานมันก็จะมีกระพริบแบบนี้ครับกดอะไรไม่ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวลองดูครับ ตอนนี้ก็ได้แกะน็อตครับก็จะรื้อดูครับว่ามีวงจรฝังไว้นอกจากปุ่มกดหรือเปล่านะ ก็จะมีน็อตตรงนี้ครับ น็อตสองข้างนะครับสองข้างเลยตรงนี้ด้วย แกะปุ๊บก็ยกขึ้นมา ส่องดูครับ น่าจะเป็นสนิมนะครับแต่ว่าปุ่มกดนี้ก็ เดี๋ยวต้องดูครับ ว่าเสียตรงไหน บางครั้งปุ่มกด อาจจะกดไม่ได้ก็เลยไม่ทำงานสองก็ไล่สายมา ก็มาเข้ากล่องวงจรตรงนี้ แต่เครื่องไฟมันเข้าอยู่ก็คิดว่าปุ่มมันกดไม่ได้เพราะน้ำเข้าดูครับสนิม โอเคเดี๋ยวมาดูมาวัดดูครับ เครื่องที่เป็นวงจรแล้วมีการใช้น้ำเช่นเตารีดนะครับไอน้ำ พัดลมไอเย็นพัดลมไอน้ำนี่ครับ พวกนี้จะเป็นอย่างนี้ทุกตัวก็พยายามให้มันล้นหรือมันล้มมันคว่ำอะไรประมาณนี้ครับ ก็ระวังกันด้วยครับโอเคครับเดี๋ยวผมลองวัดดูครับ ถ้าสวิตช์มันเสียนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน เสร็จผมก็จะเอาน้ำยาวานิชทาปิ้นด้านล่างไว้เพื่อเคลือบขาไหลครับ แต่สวิตช์ถ้ามันเข้าโดยตรงข้างบนนี้ก็อาจจะช่วยอะไรไม่ได้ครับน้ำยาวานิชแต่ก็กันได้พอช่วยคร่าวๆได้ครับ โอเคผม หลังจากที่ผมได้ทำการเปลี่ยนสวิตช์แล้วครับที่จริงมันเสียตัวเดียวครับ แต่เมื่อกี้ลืมอ่านดูน่าจะตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้เลยเปิดปิดไม่ได้นะครับ เลยเปลี่ยนไป2ตัวก็ทำล้างทำความสะอาดด้วยน้ำมันสนกับแปรงนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีคราบน้ำมันสนอยู่ก็วัดลายวัดหลอดไม่ขาดนะครับ แล้วผมก็จะใช้น้ำยาวานิชมาเคลือบอีกทีหนึ่งครับ เพื่อไม่ให้ น้ำมันกัดเข้าไปเวลาเกิดมันหกอีกรอบหรืออะไรประมาณนี้อย่างน้อยก็ช่วยได้ครับดีกว่าไม่ทำอะไรเลยครับ เปลี่ยนสวิตช์ล้างเสร็จเกิดรอบหน้ามาอีกก็คงจะเป็นแนวอาการของน้ำเนี่ยครับโอเคครับเดี๋ยวผมใส่น้ำมันสนเคลือบ ไม่ใช่น้ำมันสนน้ำยาวานิชเนี่ยขอไปครับ นี่ครับ น้ำยาวานิช ก็ทาเคลือบไปครับไม่ได้ทาด้านบนครับเดี๋ยวมันจะไหลเข้าเดี๋ยวสวิตช์จะไม่ติดนะครับสวิตช์จะเสียทาตรงขาข้อไปครับ แล้วก็ตรงหลอดเนี่ยบริเวณรอบเวลาน้ำมันหล่นด้านบนมันก็จะไหลเข้าซอกขาหลอดด้านบนครับก็จะทำให้ชำรุดเสียหาย นี่ผมทา ลวดตรงนี้เคลือบหมดนะครับ ปิ้นมาด้านหลังเลยครับตรงนี้เคลือบหมดเลยครับ ที่ต้องทำเพราะว่า อย่างน้อยมันก็ช่วยกันน้ำได้ครับก็คือกันน้ำได้มันคงไม่ได้จมน้ำครับคือ ถ้าน้ำมันเข้าอย่างน้อยมันก็มีตัวนี้กันไว้หน่อยเกิดทิ้งไว้ไม่ได้ใช้มันก็จะแห้งไว ขาจะไม่เป็นสนิมครับประมาณนั้น ก็คิดเอาง่ายๆว่าถ้า ทำไมต้องใช้วานิชก็ลองคิดว่าลวดมอเตอร์นะครับเมื่อกี้ผมใส่แมสนะครับมันเลยเสียงวู้ ลวดมอเตอร์พันกันหลายๆรอบทำไมมันไม่ช็อตกันก็เพราะว่ามันมีน้ำยาวานิชเคลือบลวดไว้นะครับ โอเคครับเอาเป็นแนวทางครับ บางคนไม่ต้องทำแบบผมก็ได้ครับ ก็ใส่เปลี่ยนสวิตช์วัดหลอดไม่เสียก็ประกอบประมาณนั้นครับ เดี๋ยวผมมาลองใส่ดูครับตอนนี้ ใช้ไม่เป็นนะครับเดี๋ยวมาลองดูครับ ตอนนี้กระพริบเหมือนเดิมครับก็เปลี่ยนไปแล้ว ได้ยินเสียงรีเลย์ทำงานนะครับ ไฟตรงนี้ติดแล้วครับ แล้วเครื่องก็เหมือนพัดลมหมุนทำงานครับเป่า เดี๋ยวรอดู มันต้องใส่น้ำนะครับผมว่าแต่ผมยังใช้ไม่เป็นแต่เครื่องมันทำงานแล้วครับ ได้ยินเสียง โอเคเดี๋ยวผมลองดูสักครู่ครับ ตรงนี้กับกระดิกทำงานแล้ว อ๋อใส่น้ำ โอเคครับผม น่าจะใช้ได้ครับเพราะเครื่องมันทำงานเข้าไปผมคิดว่าน่าจะเทน้ำใส่ แล้วมันก็ เทน้ำใส่แล้วมันก็จะดูดขึ้นไปมั้งครับ โอเคเดี๋ยวลองดูครับ โอเคใส่ประมาณนี้ให้ท่วมเดี๋ยวลองดู เปิดฝาไม่ได้ครับจะมีสวิตช์นะครับสวิตช์ลับนะครับ สวิตช์นี่ครับ เดี๋ยวดูครับว่าจะทำงานแบบไหน ก็จะมีน้ำไหลออกครับ น้ำไหลออก รอยน้ำไหลลง ดูดขึ้นนะครับแล้วปล่อยน้ำไหลลงก็อาจจะเป็นก้อนน้ำแข็งอยู่ เดี๋ยวดูครับ ผมใส่น้ำแค่ท่วม ตะข่าย ตรงนั้นนะครับ ตะแกรง นี้ไม่ได้เปิดฝานะครับปิดฝาไว้นะครับ ตอนนี้น้ำดูดแห้งไปหมดแล้วครับ คิดว่าทำงานเสร็จน่าจะมีไฟเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดูนะครับ โอเคเดี๋ยวผมหยุดคลิปครับเดี๋ยวจะยาว นี่ครับจะแง้มดูครับ ดูดน้ำไปไว้ตรงนั้นนะครับตรงท่อแข็งครับ นี่ครับน้ำอยู่ในนั้นครับ ตอนนี้ก็น่ากำลังทำความเย็นให้เป็นน้ำแข็งครับ ใส่น้ำไปเมื่อกี้นิดหน่อยครับหมดแล้วครับ นี่ครับอันนี้พอได้คำตอบแล้วตัวเป็นตัวเลือกฟังก์ชันครับ ตัวนี้ถ้าสีแดงติดนะครับคือ น้ำหมดนะครับให้เติมน้ำ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสถานะเปิดเครื่องนี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นก้อนเล็กนี่ก้อนใหญ่ครับไซส์มันครับ ก็ตอนนี้ ก็รอดูนะครับ อันนี้ก้อนเล็กนะครับ เลือกสถานะปุ่มเดียวครับตอนนี้เตือนใส่น้ำสีแดงอันนี้เตือนว่าน้ำแข็งเต็มนะครับ ก็เมื่อกี้ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ด้านในครับ นี่ครับเป็นน้ำแข็งนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือถ้าเราใส่น้ำไปเนี่ย ขนาดประมาณเนี่ยมันก็จะดูดมาจนมันวนเอาน้ำแข็งนะครับ มันจะมีขีดบอกอยู่นะครับน้ำระดับเต็มที่คือตรงนี้ครับ ห้ามล้นมากกว่านี้ครับเพราะมันจะ น้ำแข็งจะเยอะไปแล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำเข้านะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็เป็นครั้งแรกครับผมก็ มาเจอกับภาษานี้ก็พูดติดขัดหน่อยครับ อันนี้ก็จบแล้วครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม ผมก็ลืมบอกไปครับพรุ่งนี้เวลาแกะซ่อมก็อยาก พลิกไปพลิกมาบ่อยนะครับพยายามเน้นๆนะครับ พลิกไปมาพวกน้ำยาจะไม่เข้าที่นะครับเหมือนพวกตู้เย็นอะไรนั่นแหละครับ ก็ระวังกันด้วยครับ โอเคผม การประกอบฝาครับก็ดูกันหน่อยครับตรงนี้พวกนี้คมนะครับระวังนะครับเหมือนใบมีดเลยครับระวังกันด้วยนะครับ ถ้าไม่ชำนาญก็ยกหาช่างนะครับ อันตรายนะครับ นี่ผมก็ประกอบอยู่ครับ ระวัง คมมากครับ